ครับผม สวัสดีครับ ผมไวกิ้งจาก Valor Tactical นะครับ แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กับบูธของ Salomon Force นะครับ ในงาน SHOT Show 2023 นะฮะ ซึ่งเรียกได้ว่าบูธเนี่ยค่อนข้าง Exclusive นิดนึง เพราะว่าตัวนี้ก็จะมีสินค้าใหม่ๆ ที่ว่าเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะเข้ามาโชว์ด้วย แล้วก็จะเป็นหนึ่งในสินค้าที่เดี๋ยวกำลังจะเข้ามาในไทยเร็วๆนี้ แต่เราอยากให้ทุกท่านได้ลองจับตัวจริงกันก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันคร่าวๆเลยนะฮะ ตัวนี้นะครับคือเป็น X Ultra Force นะครับผม ซึ่งตัวนี้ใช้คำว่าเป็นลูกครึ่งระหว่างตัว XA Force กับ Speed Assault นิดนึง แล้วก็มีกลิ่นอายของ Quest มาหน่อยๆนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยเราได้ทำการสั่งเข้ามาแล้ว แต่เดี๋ยวคาดว่าน่าจะเข้าไทยเร็วๆนี้นะฮะ จุดเด่นของตัวนี้เลยคือเขาพยายามทำให้ตัว XA Force เนี่ยดูเหมือนกับมีcharacter ที่มันดูแบบทนทานมากขึ้นนะฮะ มีตัวการ์ดกันตรงนี้เขาจะเป็นเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Advic ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัว Advic ตัวเนี้ยนอกเหนือจากการช่วยป้องกัน mudguard เลยอะไรพวกนี้แล้วเนี่ย มันทำให้เหมือนกับการเคลื่อนที่หรือการป้องกันการรองเท้าพลิกอ่ะ มันป้องกันได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะฮะ ตัวนี้ก็มากับพื้นรองเท้าแบบใหม่เลยชื่อว่า Advic นะครับ เป็นพื้นรองเท้าที่มีการป้องกันที่ดีขึ้น แต่ว่ามีความยืดหยุ่นมากกว่านะฮะ ใครที่เคยใส่ XA Force อยากได้แบบเบาสักนิดนึง ตัวนี้น่าสนใจมากๆ ซึ่งตัวนี้มา 2 สีนะ มีสีเทาตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสีดำตัวนี้ด้วยประมาณนั้นนะฮะ อันนี้เป็น X Ultra อันนี้เป็นให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่าเป็นหนึ่งใน product ที่แบบเขามีขายด้วยอะไรแบบนี้ หน้าตาแบบนี้ไม่รู้ชอบกันไหม นะ อ่ะตัวนี้จะเป็นในส่วนของ Quest นะครับผม แต่นี้น่าจะเป็น Quest Advic นะครับ คือตอนเนี้ยเขาเพิ่งมีตัวพื้นรองเท้าซีรีส์ใหม่ชื่อว่าเป็นพื้นรองเท้าชื่อว่าซีรีส์ว่า Advic นะครับ จะมี Advic 03 Advic 04 คล้ายๆกับ ไอ้ว่า 3D Chassis กับ 4D Chassis แต่ว่าอันนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Advic อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยว detail เดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราพามาดูฝั่งนี้นิดนึง นี่ อันนี้นะฮะ ตัวเนี้ยมีชื่อว่า Sense Ride นะครับผม 5SR ตัวเนี้ยคือเป็นรองเท้าที่ทาง Salomon Force เขาดีไซน์มาสำหรับสายออกกำลังกายหรือว่าสาย training นะฮะตัวพื้นรองเท้าสังเกตดูcharacter ของพื้นรองเท้านะฮะ ตัวนี้ออกแบบมาใช้ได้ทั้งกิจกรรมในร่มกิจกรรมกลางแจ้ง คุณจะวิ่งในศูนย์ฝึก หรือว่าคุณจะวิ่งในยิม หรือคุณจะออกกำลังกาย หรือคุณแข่งกีฬา ตัวนี้เป็นรองเท้าสายกลางสำหรับสายออกกำลังกายโดยเฉพาะ ถ้าเกิดท่านรู้จัก XA Force ในเรื่องของที่ว่ารองเท้าหนึ่งคู่ไปได้ทุกภารกิจใช่ไหมตัวนี้ก็คือรองเท้าหนึ่งคู่ที่ใช้ได้ทั้งงานฝึกแล้วก็งานกิจกรรมทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งคาดว่าเดี๋ยวตัวจริงน่าจะมีให้จับจองกันเร็วๆนี้นะครับ บอกเลยว่าตัวจริงเบามากนะฮะเบามาก ผมบอกเลยว่าสายกีฬาไม่ควรพลาดตัวนี้นะฮะออกแบบมาสำหรับสาย Activity Outdoor โดยเฉพาะนะฮะ แล้วก็เบื้องต้นเห็นได้ข่าวว่าตัวพื้นตัวนี้จิกพื้นหญ้าดีมาก โกงสายนักกีฬาบอกเลยว่าโกงนะฮะครับผมและอันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆของบูธ Salomon Force นะครับอาจจะดูมีไม่เยอะเนื่องจากเรามีเยอะกว่า แต่อันนี้คือเป็นส่วนของที่เราขายอยู่ที่อเมริกานะฮะก็ยังไงก็ขอฝากบูธ Salomon Force ไว้ด้วยและนี่ก็คือ Valor Tactical ในงาน SHOT Show 2023 ครับผม